ครีมอาบน้ำฟอนไวท์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูปอยจะมา แนะนำค่ะ ครูปอยใช้จริงค่ะ ของเขาดีจริงๆ เห็นไหมคะครูปอยใช้ ถูตัว ขาวสะอาดจริงๆค่ะ ครูปอยใช้ทุกวันค่ะ โอ้ ล้างน้ำออกดูสิคะยังติดเลยขาวจริงๆค่ะ เห็นไหมคะความขาวผิดกันเลยครูให้ดูเลยเห็นไหมข้างนี้ฟอกแล้วข้างนี้ยังไม่ฟอก เห็นไหมคะขาวจริงๆค่ะ ขาวจริงๆขาวเนียนใส มาอาบน้ำกับครูปอยสิคะ ฟอนไว้ ขาวเนียนจริงๆค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ แชร์ กดหัวใจคอมเมนต์ให้ครูปอยด้วยค่ะ